เลย
เออ นั่นน่ะ เนาะ
เบาขนาดเบา ตับไปอยู่ โอ้ย ฟาดเอา ฟาดเอาห้องนั่น ไว้ นั่นเบิด เบิดเนาะ เดี๋ยว
นี่ก็ทำแบบที่สามจะขึ้นแบบนะคะ นะคะ คุณนาทีมาถึงแล้วนะคะ นี่นะ ที่มาถึงแล้วนะคะ
ต่อไปอีกโจ้ ต่อไปอีก ค้ำบ่อยู่เลยแบบนั้นน่ะ อาศัยมันอยู่เลย หลักเป็ดน่ะ
นี่มีนางรำด้วยหรือเปล่า
อย่ามัน
เข้ามาดูกันนะคะว่ามีนางรำด้วยไหม
แบบแตกเบิ่งเอา นั่ง นั่งหัวเราะ
เอาไปยกของลงรถที่เลยนะ
ยันตรงหัวมาเลย คุณน้องยัน ยันมาหมดเลย โจ้ ได้ยินบ่หูน่ะ
ก็มีของมาด้วยนะคะ เรียก
อ้าว อ้าว
นะคะ ตีมาแล้วนะคะ
ไม่มันยัน
อีก
โอ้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 
เอาไว้ไหน
ก่อนนะคะ
แสดงว่าของข้างในมันหนักมาก
หนักมากเลย หนักจริง
ใช่หรือเปล่า
เรารอลุ้น สวัสดีครับบอสโอ้โห
สวัสดีนะคะ
บอสเต็มเลย
ลุง ลุง
คุณลุงครับ อันเขาเปิดตัวมองไหนแบบไหน สถานที่
ป้าอยู่บนรถครับ
บ้านอยู่มาจากบ้าน
ป้าอยู่บนรถเลยพี่ ครับ
ดูดิ
ครับป้าอยู่บนรถเลยพี่ ข้างนอกบอกป้าไอ้โจ้ ไอ้แอดมินมาถึงยังอ่ะ
ตามมาอยู่ดิ
พี่นาทีสวัสดีครับ ไหนแล้วแอดมินเพิ่งออกจากบ้าน
เมื่อกี้โทรหา
ถึงเปล่า
ข้างบนแล้ว
แอดมินกำลังเดินทางนะครับผมนะฮะช่วงนี้ก็ เตรียมงานไปก่อนนะฮะ
มันจะเป็นแดดร้อน
ต้องมีเต็นท์เหมือนรีอา ไฟพี่
แจ้งป้าเนี่ย
เวลามีงานก็กางได้เต็นท์ เล็กๆใช่เต็นท์เล็กๆเต็นท์พับ
อ๋อนี่ไงตรงมุมเนี้ยมันจะเป็นร่ม
เออไปจัดตรงนั้นก็ได้พี่เย็น
เนี่ยมุมเนี้ยโต๊ะเนี้ยมันจะมีร่ม พอแล้วอะไรแล้ว
ๆมันแห้งแล้ว จะเป็นการเทที่สาม เตรียมพื้นที่ โอ้โห ช่างพงแบบว่ากาแฟครับนะฮะ ครับช่วงนี้ก็ระหว่างรอทีมแอดมินมานะครับ ก็เตรียมกันต่อนะครับ
คำยันไม่ยัน สั่น จะบอกไม่ นั่นนั่นนั่นไม่ไปนะ
อัปเดตกันต่อเนื่องครับผม ช่องอดิศรแฟมิลี่ช่องนุกกี้แฟมิลี่บ่าวศรบ้านจำปาดงนะครับ